ดูมุม
ดูมุมให้ดีเดี๋ยวแสงมัน
มาเลยค่ะมาเลยค่ะ
เป็นหลักฐานว่ามาจริง
ในรูปน่าจะไปถึงระยองครบทุกคนนะครับ
มันต้องมีเพิ่ม
เพิ่มเยอะ
ไอ้นั่นเจ้าภาพไม่ต้องห่วง
สุรพลนะ
ดูไอ้บ๊อบที่ขนาดคืนเดียวผลิตได้คนนึง
เมื่อวานมาไม่เห็นเหรอตื่นเช้ามาเห็นเหรอ
เอาเร็วเร็วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ขาเดียว
แก่คนนั้น
โอ้โอ้เนี่ยอยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหนก็ได้พี่นิดอ่ะพี่นิดอยู่ตรงไหนใครก็เห็นคุยนานๆไม่ได้เมื่อยคอคุยพี่นิด
ไม่ต้องใช้แฟลชหรอก
ไวๆหน่อยเว้ย
ช้า ถ่ายไปเยอะ
โอเค เรียบร้อยใช่ไหมร้อยเรียบ
หนึ่งสอง
หนึ่งสองสาม
โน่นโน่นโน่นกำลังมาอีกสองเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ใช่ป่ะดูกล้องวิดีโอดีๆด้วยเดี๋ยว
ไปยังนุ่นโชนทักอะไรกันหน่อยที
คนหล่อไม่ได้ยังไงเนี่ย
ยืนตรงไหนก็เห็นเลยตรงคน
มาดูมาทางนี้ก็ได้ลูกทางนี้เลยค่ะ
ได้ถ่ายทีละกล้อง
เอาคล้องคอเลย
เคยได้ยืนหน้า
คล้องคอเลย